วันนี้วันเกิด
โอ้ย
เหลนค่ะ
ใช่ไหม
คนไหนเจ้าของวันเกิดมาดูหน้าสิสิอันแน่
ก็กินอยู่ยาย
อันนี้
บอกมาเจ๊
ลูกพี่ตุ๊ก คนนี้ลูกพี่ อันนี้ลูกพี่แป๊กกันนะอันนี้ลูกใครนะ ลูกพี่ยุทธคนเนี้ยเออเอาลงลง อ่า เอ้ยลูกพี่ยุทธทำไมหล่อแท้ล่ะ
โอ้เสียงตดออกแล้ว
เดี๋ยวจะเปิด
หนีแล้ว
เจ้าของวันเกิดไปแล้วค่ะใส่ชุดสีแดง
ได้มีผ้า
ฮะ
ได้มีผ้า
อันนี้สีสีฟ้าใช่ไหมใส่อยู่เนี่ย สีส้มลูกสีส้ม
อันนี้แมน
อันนี้สีอะไรน่ะ
สีฟ้า
อ้าวเหรอ
แมน
อันนี้สีส้มลูกสีส้ม เหรียญเหรียญทั้งนั้นเลยค่ะ เหรียญ
ไอ้บ้าน้องพ่อ ไอ้บ้าพ่อ
ให้พ่อให้แม่กินเลย
แม่จ๋า แม่จ๋า พี่เพลงกลับสองทุ่ม
เอา เดี๋ยวแม่จะมารับเนาะ
ใช่แม่จะมายับกันสองทุ่ม
อืม
เพราะว่าแม่น้องเพลงไปขาย
อันนี้ อันนี้สาวคนงามคนเนี่ยสาวคนงามเดี๋ยวให้ยานะดู
เอาเลยเด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินแค่ไอติม เออบ้านพี่แฮมอยู่ใกล้ๆแม่ แม่รู้ไหม
อะไรลูก
ขอบใจมาก
เออก็ให้อยู่ด้านนอกนี่แหละให้โดนหมากัดตายไม่เลย
คนนี้เหมาคนเดียวใช่ไหม วันนี้เหมาคนเดียว
มันจะตายได้ก็ผมว่าหัวใจไม่ตาย
หนีไม่หมดของไม่มี
กลับบ้านกันแล้ว
เหมาคนเดียวสวัสดีจ้า
มีช่องจอช่อง